สวัสดีครับ พี่น้องประชาชน ท่านผู้ฟังแฟนรายการที่เคารพทั้งหลาย สบายดี ไอ้น้องประชาชนคนสาธารณรัฐ ประชาธิปไตยประชาชนลาว มื้อนี้เจาะเกาะความจริง ของไทยบอกว่าบ่เจาะแต่มื้อนี้เออเจาะแต่ว่ามื้อนี้ ที่พิมพ์ไปที่ส่งไปให้คนลาวนะ เป็นการเจาะเกาะอาเซียน เพราะฉะนั้นมื้อนี้เป็นการ แถลงข่าวเว้าให้ฟังว่า เขาเสียอย่างกันแน่ต่อไปนี้ เพื่อปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง รูปแบบของรายการ บ่ได้ใช้เวลายาว สิบห้านาทีพอ ขณะนี้ เวลา แปดโมง สามสิบห้านาที ก็ใช้เวลาสิบห้านาที จบเลยบ่ต้องยาว ขณะนี้แปดโมงสามสิบนาที ใช้เวลาแค่สิบห้านาที อ่ะตอนนี้แปดโมงสามสิบห้าฮะแปดโมงสามสิบห้าก็ไปแปดโมงห้าสิบก็โอเคจบเลยรายการ จะชี้แจงแถลงไขเฉยๆนี่ประชุมกันมาสองวันละ ประชุมมาสองวัน แล้วจะมีการประชุมครั้งที่สามอีกรอบหนึ่ง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรไปหลายๆอย่างเพื่อให้ รายการเนี่ย มันเหมาะสมกับสถานการณ์ณปัจจุบัน เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศทุกวันนี้ ก็เลยมาชี้แจงแถลงให้ฟัง เรื่องการวิเคราะห์เรื่องของการเมือง ของประเทศลาว ก็จะยังไม่พูดเพราะจะลำเลียงให้ฟังก่อนว่า เราจะปรับผังรายการอย่างไร เริ่มวันหนึ่งจะจัดสองช่วงช่วงละยี่สิบนาทีไม่สิบห้านาทีไม่เกินยี่สิบนาทีแค่นั้นแหละ ไม่ใช่การนำเสนอข่าวแต่เป็นการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์สถานการณ์ของการเมือง หรือสถานการณ์ของข่าวนั้นๆที่เราหยิบประเด็นขึ้นมา จับขึ้นมาประเด็นเดียว เช้าเนี่ย ถ้าจะพูดประเด็นการเมืองของประเทศไทย เอาพูดให้ฟังว่าเวลาสองช่วงที่จัดรายการ ช่วงที่หนึ่ง แปดโมงสามสิบนาที อันนี้ช่วงที่หนึ่งคือรายการเจาะเกราะความจริงกับเทิดเกียรติ ทรงบรรพต จากแปดโมงครึ่งไปถึงแปดโมงสี่สิบห้าไม่เกินแปดโมงห้าสิบจบ ช่วงที่สองทีนี้พักแหละ พอจบปั๊บพัก ทานน้ำทานข้าว เอ่อถ้าทานข้าวแล้วอย่างวันนี้ทานข้าวแล้วก็ไม่ต้องทานข้าวอีก ก็ทานน้ำพักผ่อนให้สบายใจ เริ่มต้นใหม่อีกเวลาเก้านาฬิกา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นะ จาก มันมีสองช่วงช่วงหนึ่งแปดโมงครึ่งช่วงที่สองเก้าโมงครึ่งจำง่ายๆอย่างนี้ แปดโมงครึ่งเจาะเกาะความจริงกระเทิดเกียรติสมบัติพจน์ข่าวไทย วิเคราะห์สถานการณ์บ้านเมืองของไทยเน็ตเน็ตเนื้อเนื้อล้วนๆเลย ไม่เกินยี่สิบนาทีอยู่ใน YouTube อยู่ใน Facebook อยู่ในไลฟ์สด ช่วงที่สองเก้าโมงครึ่งอ่าช่วงที่หนึ่งนี่แปดโมงครึ่งใช่ไหม ช่วงที่สองเก้าโมงครึ่ง ส่วนระยะที่สองนั้น เป็นรายการเจาะเกาะ อาเซียน ภาคภาษาลาว เจาะเกาะอาเซียนภาคภาษาลาว เก้าโมงครึ่ง ไปฮอดเก้าโมงสี่สิบห้าบ่เกินเก้าโมงสาว ช่วงละประมาณสิบห้านาทีหรือบ่เกิน สามนาทีจบ นั่นก็เป็นการเจาะเกาะเข้าไป วิเคราะห์สถานการณ์ของกลุ่มประเทศอาเซียน บ่เกี่ยวกับไทย เริ่มจากลาวเน้นที่ลาวเจ้า ลาวพม่า เวียดนามกัมพูชา แล้วก็มาเลเซีย สิงคโปร์อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์บรูไน เนี่ยเก้าประเทศที่เหลือเนี่ยสิใช้เวลาช่วงเวลาเก้าโมงครึ่ง แต่เน้นเป็นภาคภาษาลาวเจ้าเว้าภาษาลาว เลยตั้งชื่อรายการว่าเจาะเกราะอาเซียน กับเทิดเกียรติทรงบรรพตคือกันเจ้า เปลี่ยนจากคำว่าความจริง ไปเป็นคำว่าอาเซียน ถ้าแปดโมงครึ่งเจาะเกราะความจริง กับเทิดเกียรติทรงบรรพต ถ้าเก้าโมงครึ่งเป็นเจาะเกราะอาเซียนกับเทิดเกียรติทรงบรรพตคือกันเจ้า อ่า เดี๋ยวขออนุญาต เจาะเกราะความจริง อ่าแปดโมงครึ่งนี่นี่นี่ประชุมกันมาแล้วบันทึกแล้วก็ลืมเนี่ยคุณเทิดเกียรติอะ แปดโมงครึ่งนี่เจาะเกราะความจริงกับเหยี่ยวพญา แต่เก้าโมงครึ่ง เก้าโมงครึ่งนี่เจาะเกราะอาเซียนกับเทิดเกียรติทรงบรรพตอ่าจังสิตอนแปดโมงครึ่งเป็นเหยี่ยวพญา ตอนเก้าโมงครึ่งเป็นเทิดเกียรติทรงบรรพตเจ้าแตกต่างกันอยู่แค่ตรงนี้แหละครับ ไอ้น้องเท่าไหร่ อย่างสมมติว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้เขา ประชุมพรรคไปเรียบร้อยแล้วครบรอบ ครบรอบหกสิบอ่าหกสิบหกปีเมื่อวันที่สองสองที่ผ่านมามื้อนี้มันผมเป็นสาวสองแล้วนี่มื้อนี้วันที่สาวสี่ มื้อนี้เป็นวันพุธ วันพุธถ้าเมืองไทยก็สีเขียวนี่เขียวนี่วันพุธ วันพุธสีเขียวที่สามสี่ เดือนมีนา ปีสองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่าพรรคประชาชนปฏิวัติลาว ประชุมกันตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีการเลือกประธานประเทศ เลือกต้นเลือกประธานสภาสภาแห่งชาติ ถัดมาก็เป็นรองประธานสภาจากคนจากคนอยู่ในมือนี่มีหมดเรียบร้อยแล้วน้องทำไว้ให้อย่างดีเลย อ่าปริ้นออกมาเป็น เป็นเป็นเป็นเอกสารเป็นกระดาษแผ่นกระดาษจังซี่ง่ายแน่ แล้วก็อะไรวะมือนี้ยังบอกว่ายังบอกว่า มือนี้แจ้งซื่อๆเลือกประธานสภาแห่งชาติเลือกรองประธานสภาแห่งชาติเสร็จ เลือกประธานประเทศ รองประธานประเทศเสร็จเลือกนายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเรียกว่ารัฐบาลของเรา เบ็ดเสร็จเรียบร้อยไปแล้วเรียบร้อยไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่สองหูแล้ว ก็ขอแสดงความยินดีและชื่นชม พระทาน นายกรัฐมนตรีของประเทศลาวคนใหม่ต่อจากท่าน ทองลุนศรีสุริตนะ คณะรัฐบาลสาวคนนะนะ ปรากฏว่าท่านพันคำวิภาวัน ได้เป็นนายกรัฐมนตรี เป็นผู้นำรัฐบาลเป็นหัวหน้ารัฐบาลเจ้า นะแต่ผู้นำประเทศเป็นไปตามหูทั้งหมดเลยที่ไอ้เอ๋เคยเว้าไปแล้ว ท่านทองลุนสุริตก็ได้เป็น ประธานประเทศ มีไผ่ต่อไผ่อีกหลายคน ก็ว่าสิยังบอกเว้ามือนี้นะ เดี๋ยวจะไปเว้ามือถัดไปแต่มือนี้แจ้งไว้ซื่อๆว่าการปรับปรุงผังรายการเพื่ออย่าง เวลามันเป็น YouTube เป็นไลฟ์สดเนี่ย ถ้าเอาไปเว้ายาวเนี่ย คนบอกให้สนใจเปิดเบิ่งนะมันยาวหมด เพราะนั้นเราใช้แค่สิบห้านาทีอย่างเก่งอย่างเกินนี่บอกเกินสาวนาที บอกเกินสาวนาทีจบ สิเว้าประเด็นไหนสิยิบประเด็นไหนขึ้นมาเว้า ก็หยิบขึ้นมาเว้าเลย จับประเด็นนั้นมาเว้าวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ว่าไปเลย บ่ต้องมาอ่านบ่ต้องมาอย่างนอกจากว่าโอเค รายชื่อบุคคลรายชื่อคณะ คณะ ผู้นำคณะกรรมการของพรรคคณะกรรมการของประเทศ คณะบริหารคณะรัฐบาลของชาติจังซี่ละแม่น่ะต้องเอามาอ่านอ่านรายชื่อจื้อบ่ได้หมดดอกจื้อบ่ได้หมดบอกว่ารัฐบาลไทยบอกว่ารัฐบาลลาวรัฐบาลพม่าเมียนมาหรือว่าจะเป็นรัฐบาลของกัมพูชาสมเด็จฮุนเซนรัฐบาลเมียนมาของนายพลเผด็จการมานะ ยึดอำนาจจากประชาธิปไตยเข้ามาหรือว่าจะเป็นรัฐบาล ราชาธิปไตยของ อันประเทศ บูนา บูไนนะ ระบอบประธานาธิบดีก็มีหลายประเทศอยู่ด้วยล่ะ ก็หยิบประเด็นขึ้นมาเว้ากัน พี่น้องทั้งหลายครับ เห็นไหมพูดตอนนี้ผ่านไปกี่นาทีแล้วสิบนาทีแล้ว เพราะนั้นสิบห้านาทีนี่มันพอ มันเหมาะเจาะไม่ต้องเลื่อยเฟื่อยออกไปยาว น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงไม่เอาเน็ตเน็ตเนื้อเนื้อเลย ฟังไว้นะครับ ที่เราปรับปรุงแผนงานต่างๆนี้เรามีการประชุมกันเนี่ย ประชุมคณะกรรมการบริหารของ สำนักข่าวสื่อสร้างสรรค์ป้องกันการเอาเปรียบสังคม มีคณะกรรมการเก้าท่านรวมกับผมเป็นสิบ อ่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราประชุมกันแล้วนี่มันจะครบรอบ ปีนี้กำลังพูดอยู่เนี่ย มัน ปีที่สามสิบสามของสำนักข่าวสสปส เดือนหน้าเมษายนครบสามสิบสามปีแล้วย่างเข้าสู่ปีที่สามสิบสี่ ก้าวเข้าสู่ปีที่สามสิบสี่สำนักข่าวของเรามี หน้าที่นโยบายชัดเจนคือต่อต้านยาเสพติดและการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบ เจอทุจริตคอร์รัปชันที่ไหนเจอกันปะชนะ ขันอาสาเป็นสุนัขเฝ้าวัดอันนี้คือของ ประเทศไทย ไม่เกี่ยวกับเก้าประเทศอาเซียน เกี่ยวกับประเทศไทย ต่อต้านยาเสพติดและการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบ นโยบายหลักสองข้อนี้แล้วก็ยังมี นโยบายหลักอีกอันหนึ่งก็คือว่า ให้การช่วยเหลือ รับเรื่องราวร้องทุกข์ร้องขอความช่วยเหลือจากบรรดาพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นคนประเทศไหน เข้ามาอยู่ในประเทศไทย แล้วเกิดปัญหาไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ได้รับความเป็นธรรมด้านค่าแรงงาน ไม่ได้รับความเป็นธรรมตามกฎหมายแรงงานของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นคนลาวคนเขมรเวียดนามพม่าเมียนมา ส่วนใหญ่ก็คือแค่นี้สี่ประเทศเนี้ยที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย แล้วถูกกลั่นแกล้งถูกรังแกไม่ได้รับความเป็นธรรมถูกเอารัดเปรียบจากบรรดานายจ้าง นายจ้างของประเทศไทย เอาอย่างเช่นกรณีมาเป็นแม่บ้าน ทำความสะอาดเป็นผู้ช่วยแม่บ้านหรือเป็นแม่บ้านแล้วแล้วแต่ แล้วนายจ้างเนี่ยบังคับขู่เข็นข่มขืนอะไรต่างๆอย่างนี้เนี่ยนะครับ ท่านสามารถร้องทุกข์ร้องขอความช่วยเหลือได้ จากสำนักข่าว สื่อสร้างสรรค์ป้องกันการเอาเปรียบสังคม เพื่อร้องขอความเป็นธรรมได้รับการช่วยเหลือ การช่วยเหลือของสำนักข่าวตัวย่อว่าสสปส สำนักข่าวสสปส หมายถึงว่าเป็นสำนักข่าวที่ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชน โดยไม่คิดเงินไม่มีค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้น บริการฟรี เว้นแต่ต้องขึ้นศาล ต้องขึ้นลงขึ้นศาลนี่ไอ้นี่ คุณต้องจ่ายค่าทนายความสำนักข่าวไม่จ่ายให้ ทนายความหรือว่าฝ่ายกฎหมายของสำนักข่าว เขาก็ต้องมีรายได้ของเขา แต่สิ่งที่พี่น้องประชาชนได้จากสำนักข่าว ในการร้องทุกข์แล้วผ่านให้สำนักข่าวประสานงาน เอาฝ่ายกฎหมายของสำนักข่าวที่เป็น ที่เป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายไปเป็นทนายความว่าความให้ อย่างน้อยที่สุดหนึ่ง เราสามารถติดตาม คดีของท่านที่มาร้องทุกข์ได้ตลอดระยะเวลาว่าเอ๊ะคดีไปถึงไหนแล้วทนาย คดีไปถึงไหนเป็นยังไงเป็นยังไง ได้แล้วตัวเนี้ยถ้าเอาจากทนายที่อื่นมานี่ผมไม่สามารถติดตามได้เพราะมันไม่ใช่ภาระของเรา ส่วนเรื่องราคา ที่คุณจะตกลงกันไปตกลงกันเองเลยเท่าไหร่ผมไม่รับทราบแต่ผมก็บอกว่า ทนายเอาให้ถูกให้ได้น้อยที่สุดเพราะช่วยเหลือคนยากคนจนเนี่ย และไม่ต้องมาแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้สำนักข่าว สำนักข่าวไม่ประสงค์อยากจะได้เปอร์เซ็นต์จากทนายในการส่งลูกความให้ไม่เอา แล้วทำอย่างนี้มาไม่ใช่ว่าทำแค่สองสามปีสี่ห้าปีทำมาสามสิบสามปีแล้วครับ จะเข้าสู่ปีที่สิบสี่เดือนเมษายนนี่ วันที่หนึ่งเมษายนนี่ครบรอบแล้ว สี่สิบสามสิบสี่ปี ครบรอบสามสิบสี่ปีแล้ว เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย นอกจากการรับเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์ร้องขอความช่วยเหลือโดยท่านไม่ต้องเสียเงินเลย ในขณะเดียวกัน เมื่อขึ้นลงขึ้นศาล ประสงค์จะให้เราจัดทนายให้เราติดตามเรื่องให้ด้วยว่าไปถึงไหนถึงไหนยังไงแบบไหน ถามทนายได้ตลอดสิ่งสำคัญที่สุด ผมจะบอกให้ไว้ใจทนายได้ เรามักจะเจอกันบ่อยๆว่ามาพูดมาพร่ำให้ฟัง ว่าทนาย เราจ้างไว้ แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ผมไม่อยากจะพูดออกอากาศเพราะทนายก็จะเสียหาย ทนายดีมีเยอะครับมีเพียงส่วนน้อยที่จะเสียไอ้ทุกวงการก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีอ่ะ ใช่ไหม นี่ส่วนนี้คือหน้าที่หลักของสำนักข่าวของสปสส่วนพี่น้องประชาชนคนลาวคนเขมรพม่าเมียนมาเวียดนาม มาทำงานอยู่ในประเทศไทยไม่ได้รับความเป็นธรรมร้องทุกข์โอเคเลยเธอแค่โทรศัพท์เข้ามาไม่ต้องมาถึงสำนักข่าวยกโทรศัพท์หาคุณเทิดเกียรติหรือยกเฟซมาโทรเฟซก็ได้โทรศัพท์ก็ได้โทรเฟซก็เทิดเกียรติ ทรงบรรพต โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก สาม สี่ สี่ สี่เป็นเบอร์ไทยครับ ผมเหลือเวลาแค่ หนึ่งนาทีนั่นเอง พี่น้อง นี่คือรูปแบบรายการแล้วในขณะเดียวกันเมื่อครบรอบสามสิบสี่ปี ครบรอบสามสิบสามปีย่างสู่ปีที่สามสิบสี่ สำนักข่าวทำอะไร มีแต่ยังไม่เผยตอนนี้เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง เดี๋ยวจะเริ่มต้นว่าปีนี้ทำอะไรปีที่แล้ว ตั้งหน้าตั้งตาอย่างดีเลยสำนักข่าว อุตส่าห์ไปพิมพ์บัตรมา จะจัดงานครบรอบสามสิบสามปี เพื่อหารายได้ ค่าไฟ สถานีวิทยุกระจายเสียง แต่ปรากฏว่า โควิดมา กำหนดสถานที่เรียบร้อย พิมพ์ไว้เรียบร้อยเห็นไหมสวยไหม เฉพาะบัตรเข้างานนี่ก็สวยแล้ว ครบรอบสามสิบสามปีย่างเข้าสู่ปีที่สามสิบสี่ แล้วในขณะเดียวกันสภาองค์กรทหารกองหนุน พื้นที่ของทัพภาคที่สองก้าวสู่ปีที่เก้า พอปีหน้าสำนักข่าวย่างเข้าสู่ปีที่สามสิบสี่ สภาองค์กรทหารกองหนุนย่างเข้าสู่ปีที่สิบ เผลอแป๊บเดียวสิบปีละ ทำบัตรไว้อย่างดีมีภาพเหยี่ยวพญานี่นั่งอยู่นี่เหยี่ยวพญา เทิดเกียรติ ทรงบรรพต เบอร์โต๊ะเบอร์อะไร ปรากฏว่าโควิดมา จัดไม่ได้ขนาดผมเตรียมเอาสาวมุ้งมาร้องเพลงนะ กะจะเอาเครื่องเสียงมาร้องเพลง เอามาแสดงสาวมุ้งมาแสดงบนเวทีอะไรตรงนี้อะไรโอ้โหจัดคึกคักใหญ่โตมากแล้วพิมพ์บัตรอย่างดีนี่ใช้กระดาษอย่างดีเหมือนกับเป็น ภาพถ่ายเลย ปรากฏว่าไปเจอโควิดเข้าจบจัดไม่ได้ เพราะนั้นปีนี้ โควิดยังไม่หมด จัดไม่ได้แล้วครับคอนเสิร์ตจัดไม่ได้แล้วครับไอ้ ไอ้ทอล์กโชว์อะไรต่างๆแล้วเราจะทำอะไรมีแต่ยังไม่บอกวันนี้อุบไว้ก่อนเวลาหมดเลยไหมไม่ต้องยาวแค่นี้พอจัดรายการแค่วันนี้ได้กี่นาทีแค่ยี่สิบนาทีไม่ถึงยี่สิบด้วยสิบกว่านาทีเพราะนั้นวันนี้เวลาหมดผมเทิดเกียรติ ทรงบรรพตต้องลาไปแล้วล่ะครับไอ้น้องประชาชนคนลาวและชาวพม่าเมียนมา ประชาชนชาวกัมพูชาเวียดนามแล้วก็มาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียลาไปก่อนหมดเลยฟิลิปปินส์บรูไนนะเจ้าพอกันไหม มื้ออื่นมื้อนี้เก้าโมงครึ่งหมดจัดจัดมื้ออื่นอีกทีเดียวแปดโมงครึ่งกับเก้าโมงครึ่งจื้อไว้ได้แปดโมงครึ่งเจาะเกราะความจริงกับเหยี่ยวพญา พอเวลาเก้าโมงครึ่งเจาะเกราะอาเซียนกับเทิดเกียรติ ทรงบรรพตด้วยรักและห่วงใยสังคมจากกระผมเทิดเกียรติ ทรงบรรพตลาไปก่อนนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับสบายดีเจ้า บ๊ายบาย
พระราชินีพระองค์ทรงศรีสง่า สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาผู้ขวัญราชาแห่งฟ้าสยามพระพักตร์เพลิดเพลิวประหนึ่งดวงแก้วแวววาว พระทัยดังทองอารามพระนามเทพธิดาโสภิน พระราชินีพระเป็นศักดิ์ศรีของชาติประทับพระราชอาสน์เบื้องซ้ายกษัตริย์ราชวงศ์จักริน บำบัดทุกข์บำรุงสุขไทยทั้งแผ่นดินน้ำพระทัยแผ่ไปไม่สิ้นชโลมพื้นดิน ถิ่นทองของไทย สามมิถุนาที่คายุกาองค์ราชินี ราชไทยแซ่สองยินดีน้อมเกล้าธุลีถวายพระพรชัย ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานแสนนานสืบไป ขอองค์พระรัตนตรัยปกป้องคุ้มภัยให้ทรง สุขี พระบารมี จักรีมหาราชา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาบรมราชินี สยามเทวาปกปักอัครมเหสี พระชนยังยืนหมื่นปีองค์ราชินีทรงพระ เจริญ สามมิถุนาที่คายุกาองค์ราชินี ราชไทยแซ่สองยินดีน้อมเกล้าธุลีถวายพระพรชัย ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานแสนนานสืบไป ขอองค์พระรัตนตรัยปกป้องคุ้มภัยให้ทรง สุขี พระบารมี จักรีมหาราชา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาบรมราชินี สยามเทวา ปกปักอัครมเหสี พระชนยังยืนหมื่นปีองค์ราชินี ทรงพระ เจริญ